การเรียนรู้มีอยู่ทุกที่ แต่ความรู้จะเกิดขึ้นได้อย่างสมบูรณ์ จึงต้องมีการจัดกระบวนการให้ผู้เรียนสามารถใช้ผัสสะและประสบการณ์เดิมของตนเอง ก่อเกิดองค์ความรู้และประสบการณ์ใหม่ได้อย่างเต็มที่ วันนี้เราจะพาเด็กๆไปเที่ยวชมความงดงาม ความมหัศจรรย์ ในการสร้างปราสาททั้งสี่หลังอย่างน่าทึ่ง ในยุคที่ไร้เทคโนโลยี เขาใช้วิธีการหรือหลักการใดในการสร้าง และสร้างปราสาทไปเพื่ออะไร เด็กๆจะพาไปชมปราสาทว่าจะมีความงดงาม และมีลักษณะเป็นอย่างไร
และนี่คือปราสาทบ้านพลวง จัดเป็นเทวสถานของชาวฮินดู เมื่อพันปีก่อน
ปราสาทบ้านพลวง ตั้งอยู่ที่บ้านพลวง ตำบลบ้านพลวง อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ สร้างขึ้นตามรูปแบบศิลปะ สมัยคลังถึงสมัยบาปวนในเขมรโบราณ ช่วงพุทธศตวรรษที่ 16 ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ 17 เป็นเทวสถานหรือศาสนสถาน ตามความเชื่อของชาวฮินดู เป็นสถานที่บูชาความอุดมสมบูรณ์
ปราสาทหลังนี้สร้างด้วยหินทรายบนศิลาแลง มีอยู่หนึ่งปรางค์ ซึ่งสันนิษฐานกันว่าน่าจะยังสร้างยังไม่เสร็จ
ฐานศิลาแลงสูงประมาณราวๆ 2 เมตร ด้านบนจะพบตัวปราสาทหนึ่งปราง แต่ด้วยขนาดของฐานที่มีขนาดใหญ่ และการแกะสลักที่ยังไม่สมบูรณ์ จึงมีการสันนิษฐานว่ายังคงสร้างไม่เสร็จ ในปัจจุบันตัวปราสาทประธาน อยู่ในสภาพชำรุด ส่วนยอดหักพังทลาย ยังคงเหลือเพียงส่วนฐานและเรือนธาตุ ซึ่งภายในมีลักษณะเป็นห้องโล่ง เดิมเคยประดิษฐานรูปเคารพที่สำคัญของปราสาทบ้านพลวงแห่งนี้ ห่างจากตัวปราสาทไปทางทิศตะวันออก ราวประมาณ 100 เมตร จะพบบารายขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นสนามโบราณ ที่เก็บกักน้ำไว้อุปโภคบริโภค ของชุมชนที่นี่ในสมัยโบราณ
นี่คือบารายสระน้ำโบราณของปราสาทบ้านพลวง
ห่างจากปราสาทบ้านพลวงไปทางทิศตะวันออกระยะทางประมาณ 25 กิโลเมตรบนแผนที่ในพื้นที่บ้านถนนตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์จะพบกลุ่มปราสาทหมื่นชัยพื้นที่ตรงนี้มีปราสาทจำนวน2หลังคือปราสาทมีชัยหรือหมื่นชัยเป็นศาสนสถานที่เคารพบูชาตามความเชื่อของชาวฮินดูในอดีตเป็นปราสาทที่สร้างด้วยอิฐบนฐานศิลาแลงถูกสร้างขึ้นราวๆพุทธศตวรรษที่ 15-16 ในยุคของพระเจ้าสุริยวรมันตัวปราสาทหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเหมือนกับปราสาทบ้านพลวงปัจจุบันส่วนยอดของปราสาทนั้นไม่มียังพบร่องรอยคูล้อมปราสาทเป็นรูปตัวยูอยู่บ้าง และห่างจากปราสาทมีชัยหรือหมื่นชัยไปทางทิศเหนือราวๆ100 เมตรจะพบปราสาทอีกหลังซึ่งเรียกว่าปราสาทกังแอนเป็นอโรคยาสาร1ใน102แห่งสร้างในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ช่วงพุทธศตวรรษที่ 16-17 ซึ่งถูกสร้างหลังปราสาทหมื่นชัยประมาณ 400-500 ปี
เราจะไปดูพระปราสาท
ข้างถนนบ้านตำบลกระเทียม
กันเลยค่ะ นี่เป็นอิฐนะคะเขาจะสร้างอิฐ แต่ทุกคนจะเห็นว่ามันน่าจะพังแล้วนะคะ พังมาก
ตรงนี้เป็นฐานศิลาแลง
เขาก็จะใช้เหล็กด้วยการกันไว้ไม่ให้ลมทับนะคะ
ศิลาแลง ฐานศิลาแลง
ฐานศิลาแลงก็คอยกันไว้ค่ะ
สวยอ่ะ นายจะถ่ายรูปไหม
แล้วก็จะไปดูฝั่งนู้นเลยนะคะ
อย่าเพิ่งยังไม่เจอที่ที่ดีนะ
อันนี้สร้างด้วยอิฐศิลาแลงเราก็จะไปชมทางอีกด้านหนึ่ง
สภาพปราสาทกังแอนในปัจจุบันมีการนำหินมาตั้งเรียงรายเพื่อนำมาจำลองรอการบูรณะให้มีความสมบูรณ์ต่อไป เราเดินทางต่อไปยังปราสาทยายเหงาไปทางทิศตะวันออกของปราสาทหมื่นชัยและปราสาทบ้านพลวงอีกประมาณ 25 กิโลเมตรบนแผนที่ในระนาบเดียวกัน
นี่นะคะปราสาทยายเหงามีองค์อยู่สองปรางหันหน้าไปทางทิศตะวันออกทำไมถึงหันหน้าไปทางทิศตะวันออกมันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะเราจะพาไปชมข้างในกันเลยนะคะไปเลย
ณ บ้านโพนชาย ตำบลบ้านชบ อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ พบปราสาทยายเหงา ตั้งปรากฏอย่างโดดเด่น ด้านหน้ามีลำห้วยเสนไหลตัดผ่าน
นี่นะคะปราสาทยายเหงาสร้างบนอิฐศิลาแลงนะคะด้านหน้ามีประตูทางเข้า และล้อมรอบด้วยกำแพงแก้ว
ปราสาทยายเหงาเป็นเทวสถาน หรือศาสนสถาน ตามความเชื่อของชาวฮินดู ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 16-17 ที่ประกอบไปด้วยตัวปราสาทสองปราง ก่อด้วยอิฐบนฐานศิลาแลง ตั้งเรียงกันในแนวทิศเหนือใต้ ตัวปราสาทหันหน้าไปทางทิศตะวันออก มีกำแพงแก้วที่สร้างจากหินศิลาแลง ด้านหน้าปราสาทมีซุ้มทางเข้า หรือที่เรียกว่า โคปุระ อย่างเห็นได้ชัด
ที่นี่คือเทวสถานของชาวฮินดู ซึ่งสังเกตได้ว่ายังคงสร้างยังไม่เสร็จ เพราะทางด้านทิศเหนือยังมีฐานอิฐหลงเหลืออยู่
จากข้อมูล ลักษณะแผนผังของอาคาร สันนิษฐานกันว่าน่าจะมีตัวปราสาททั้งหมด 3 ปราง แต่ด้วยเหตุการณ์และวันเวลาจึงไม่สามารถสร้างให้แล้วเสร็จได้ เช่นเดียวกันกับปราสาทบ้านพลวง เราเดินทางต่อไปยังบ้านเมืองที ตำบลเมืองที อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ด้วยระยะทางประมาณ 40 กิโลเมตรบนแผนที่ เพื่อไปชมปราสาทเมืองที
และนี่คือปราสาทเมืองทีจัดเป็นเทวสถานอีกแห่งหนึ่งของปราสาททั้งสี่หลัง ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้มีอยู่3ปราง จริงๆแล้วมีอยู่5ปราง เพราะอีก2ปรางได้พังลงไปที่เรียบร้อยแล้ว
ปราสาทเมืองทีเป็นเทวสถาน หรือศาสนสถานอีกหลังที่สร้างด้วยอิฐ แต่ด้านล่างไม่ปรากฏฐานหินศิลาแลง เนื่องจากมีดินทับถม และตัวปราสาทถูกบูรณะจากกลุ่มคนชาติพันธุ์ชาวกูยและชาวลาว ที่อพยพเข้ามาอาศัยอยู่ ในราวพุทธศตวรรษที่ 23-24 ซึ่งตรงกับสมัยอยุธยา ถูกสร้างจำลองเป็นเขาพระสุเมรุ ตามความเชื่อของชาวฮินดู มีลักษณะคล้ายปราสาทศีขรภูมิ แต่มีขนาดเล็กกว่า นอกจากตัวปราสาท พื้นที่ตรงนี้เป็นชุมชนโบราณ เชื่อกันว่าเป็นบ้านที่เจ้าเมืองสุรินทร์หรือเชียงปุมเคยอาศัยอยู่ ก่อนย้ายไปอยู่เมืองพไทยสมัน และสร้างเมืองสุรินทร์ในเวลาต่อมา เมื่อเราลองลากเส้นปราสาททั้งสี่หลัง ให้มาบรรจบกันบนแผนที่ ก็จะพบความมหัศจรรย์ของพื้นที่ในการสร้าง เกิดเป็นรูปสามเหลี่ยม ระยะทางใกล้เคียงกันอย่างเหลือเชื่อ ด้วยสมัยก่อนไม่มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่ทันสมัย แล้วความรู้หรือวิธีการสร้างยังมีอยู่หรือไม่ หรือเป็นแค่ความบังเอิญ แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น เป็นพื้นที่ช่วยส่งเสริมให้ผู้เรียน เกิดประสบการณ์ใหม่ๆขึ้นมา กลายเป็นองค์ความรู้เพื่อนำไปพัฒนาและต่อยอดในอนาคต ที่สำคัญยังเป็นการส่งเสริมให้เกิดความรักและหวงแหนทรัพยากรในชุมชน สู่การเรียนรู้กระบวนการอนุรักษ์ให้มีความยั่งยืนต่อไป